โอ้ยสวัสดีครับผมวันนี้ก็สนุกใหญ่เลยนะครับผม ลมมาแล้วฝนก็จะตกนะหนูเล่นสนุกเลยนะครับผม นี่ก็ดื่มดำมาแล้วนะครับผมตอนนี้ หนูเล่นเลยนะครับผมน้องธันวาของเรานะครับผม สายเล่นของเรานะครับผมนะ หนูเล่นเลยว้าย <laughs> อันไหนนั่นไง ว้าแน่แน่ ฝนก็จะมาอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผม ฝนก็จะมาอีกแล้วมืดลมมาแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม หนูเล่งเลยหนูของเรานะครับผม น้องธันวานะครับผม <laughs> อ้าวอะไรอะไรลูก นี่แน่ อะไรลูกว้ายวิ่งไปนู่นแล้วนั่นนะ โอ้ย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  ไปมีเรื่องแล้วโน่นโน่นไปเล่นอะไรลูก <laughs> เอาแล้วสนุกใหญ่เลยนะครับผมตอนนี้ น่าเล่นใหญ่เลยครับผมนะ เอาฝนก็จะมาอีกแล้วนะครับผมคืนนี้นะผมก็ ไม่รู้จะเปียกอีกหรือเปล่านะผมแต่ มีสิทธิ์แน่นอนเลยนะครับผมวันนี้ <laughs> ว้าวหนูเล่นสนุกเลยนะลูกนะ ไอ้ เล่นสนุกใหญ่เลยนี่แน่นะโอ้ยโอ้ยจ้า ลมก็แรงด้วยครับผมตอนนี้ ลมแรงด้วยฝนก็จะมาแล้ว เล่นก่อนเลยตอนนี้นั่นแน่ความสุขของ น้องธันวานะครับก็ดูความน่ารักของน้องเขานะครับผมตอนนี้ ว้า เล่นเลยนะลูกนะ นี่ นั่นนะ ว้ายโอ้ยโอ้ย นั่นน่ะ สนุกใหญ่เลยครับผมตอนนี้ อ๋อ เล่นใหญ่เลยครับผมตอนนี้โอ้ยฝนก็จะมาเล่นก่อนเล่นก่อน นั่นนี่นี่ไงนี่ไงหนูเล่นสนุกกว่า นี่นะ หนูเล่นสนุกกว่าอีกนะว้าวว้าวว้าว มาแล้ว มาแล้วอะไรลูก อะไรลูก ฝนก็จะมาหนูก็เล่นก่อนนะครับผมตอนนี้ เล่นใหญ่เลย เออ เออ อะไรลูก อุ้ย อุ้ย ลื่น ลื่น อ๋อ <laughs> ดูความน่ารักของน้องธันวานะครับผม ว้าว <laughs> สนุกใหญ่เลยครับผมตอนนี้ ฝนก็จะมา หนูเล่นก่อนนะ เล่นรอฝนเลยครับผมตอนนี้ เอาแล้ว หนูบอกหนูเล่นก่อน หนูขอเล่นก่อนนะ น่ะ หนูเล่นก่อนนะคะ หนูขอเล่นก่อนนะครับ ตอนนี้ ว้าย รอดูว่าคืนนี้ฝนจะมาอีกหรือเปล่านะครับผม แต่ก็ดูเมฆแล้วก็ 50-50 หรือจะ 70-30 นะครับผม เพราะลมก็แรงด้วยครับผมตอนนี้ หนูเล่นอย่างเดียวเลย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วนะลูกนะ หนูเหนื่อยแล้ว ว้าย เล่นอีกสิ มา ไม่เอาแล้ว เหนื่อยแล้ว นะ เพิ่มพลังแล้ว เล่นก่อน <laughs> โยกต่อ หนูเล่นเหนื่อยแล้ว มาโยกต่อก่อน เล่นใน อันอะไรเหรอ น่ะ ฟังเสียงอะไรนั่นนะ นั่นนะ ฟังเสียงอะไรลูก หืม <laughs> ฟังเสียงอะไร <laughs> หนูฟังก่อนนะบอก พอ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามน้องธันวาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องธันวา แล้วก็ช่องสาวน้อยไดมอนด์ของเราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยไดมอนด์ของเราด้วยนะครับ ผมยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะอัพคลิปความน่ารักของน้องธันวาให้ชมเรื่อยๆ นะครับ ผมก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม